เชื่อได้เลยว่าเรื่องนี้มีหลายคนไม่รู้ ในภาษาสวีเดนเวลาเราเห็นตัว M ไปวางอยู่หลังสระอะไร ถึงแม้ว่ามันจะมี M แค่ตัวเดียวแต่คุณเชื่อไหมว่าหลายครั้งเราจะได้ยินเสียงว่าคำคำนั้นน่ะสระที่วางอยู่หน้า M มันออกเสียงเป็นเสียงสั้น คุณก็ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมคะ ครูบี่บี๋ก็เพิ่งมารู้เมื่อไม่กี่ปีมานี้เองค่ะ เนื่องจากว่าเวลาที่เราเรียนภาษาสวีเดนบางทีแล้ว เวลาเรียนเราน้อย หรือเราเรียนขึ้นชั้นไวก็อาจจะมีลักษณะของกฎบางอย่างที่เราไม่ได้มีโอกาสได้เรียนกับคุณครูที่โรงเรียนนะคะ อันนี้เป็นกฎของเสียงของตัว M ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่า M เนี่ยมันจะออกเสียงเป็น อืม ทีนี้เวลาที่มันไปสะกดในคำนะคะ แม้ว่าคำคำนั้นจะมีเพียงหนึ่งพยางค์มีสระวางอยู่หน้า M นะคะ แล้ว M ตัวนั้นเขียนด้วย M ตัวเดียว หลายครั้งที่เราจะได้ยินว่าเสียงสระมันออกเสียงสั้น อาทิเช่นง่ายๆ ตัวนี้มันคือเอีย เสียงยาวคือเสียงเอีย เสียงสั้นคือเสียงเอ ทีนี้ปรากฏว่าดูคำนี้นะคะ เราไม่ได้อ่านว่าเฮียม ถูกไหม แต่เราจะได้ยินกันว่าเฮม เสียงไม่ใช่เป็นเสียงสระเอีย แต่เป็นเสียงสระเอ ก็เป็นเฮม เสียงของตัว M มันยาว แม้ว่าจะเขียนแค่ตัวเดียว ต่อไปคำนี้ค่ะ เราไม่ได้ออกเสียงว่าเฟียม แต่เราออกเสียงว่าเฟม เห็นไหมคะว่าตัวเอียวางอยู่หน้า M แค่ตัวเดียว แต่เสียงสระนั้นออกเสียงเป็นเสียงสั้น มาดูคำอีกนะคะ ถ้าลองเป็นสระตัวอื่น เช่นตัว e คำนี้ค่ะ ยิ้ม เสียงไม่ได้ออกเสียงเป็น e แต่ออกเสียงเป็น e ยิ้ม เสียงของอืมมันยาวขึ้นเห็นไหมคะ ต่อไป ทิม ทิม ไม่ได้ออกเสียงว่าทีม กฎของตัว M ยังมีอีกว่า ถ้ามันมี M แค่หนึ่งตัวแล้วมันต้องวางอยู่ระหว่างสระสองตัว ถ้าไม่มีตัวอักษรพยัญชนะตัวอื่นเลย นั่นแสดงว่าคำคำนั้นควรจะใส่ M เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัวค่ะ กลายเป็น double M เช่นคำว่า fem เปลี่ยนเป็น femma เห็นไหมคะว่ามี M สองตัววางอยู่ระหว่างสระสองตัว ต่อไป hem เป็น hemma ลองเปลี่ยนสระจาก e เป็น ยิมเป็น gymmet สมมติว่าคำว่า tim และเราอยากจะออกเสียงว่า timmer คุณคิดว่า ใส่ m ตัวเดียว หรือใส่ m 2 ตัวคะ ตอบมาใต้โพสต์นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวครูบีบีมาเฉลยอีกทีหนึ่งค่ะ เรามาเรียนรู้ไปด้วยกัน เรารู้ช้ายังดีกว่า เราไม่รู้เลย ก็ได้แต่ฟังฟัง เอ๊ะคำนี้ออกเสียง hem คำนี้ออกเสียง fem ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น วันนี้ครูบีก็เลยมาอธิบายให้ฟังค่ะ อย่างน้อยวันนี้คุณก็รู้แล้ว ถ้าใครชอบคลิปของครูบีบีติดตามเพจครูบีบี Bibbi in Sweden เลยนะคะ และถ้าใครอยากจะเรียนกับครูบีรีบเลยค่ะ ครูบีบีมีสอนทั้งส่วนตัวแล้วก็แบบกลุ่ม รีบทักทายเข้ามานะคะ ทักมาที่ Line @ครูบีบีค่ะ หรือทักมาที่ใต้โพสต์เพื่อให้แอดมินช่วยเหลือนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยติดตามกันไว้เสียใจด้วยนะคะที่ความรู้ดีๆ คุณพลาดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ Hej då!